เพราะเหตุนั้น พวกเราควรทำให้เป็นกุศล ควรรักษาศีลให้สมบูรณ์ ศีลสมบูรณ์แล้ว เราก็อบรมทำสมาธิต่อไป มันจะมีความสงบสงัด มันจะรวม มันจะขัดข้อง ก็ที่อาการของศีลของเราอย่างใดอย่างหนึ่งมันผิดพลาด มันขัดข้อง มันจึงไม่รวม การรักษาศีลเหมือนกับการปราบพื้นที่ที่เขาจะปลูกบ้านปลูกช่อง เขาก็ต้องปราบพื้นที่เสียก่อน เขาจึงปลูกลงไป อันนี้ฉันใดก็ดี ถ้าพวกเรารักษาศีลให้บริบูรณ์แล้ว เหมือนปราบพื้นที่ จิตมันจึงไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีหลักมีตออะไร ปลูกลงไป มันก็ไม่มีอะไรเดือดร้อน จิตมันจะรวมอยู่ เพราะมันเย็น มันราบรื่นดี มันเรียบ ไม่มีลุ่มดอน